ตัวนี้มาดันดันดันในน้ำยาในกระบอกนี้
ไนโตรเจน นำดันยา เอฟ สิบเอ็ด
ให้มันวิ่งเข้ามา
ให้เข้าสู่ระบบ
แล้วก็ปล่อยทิ้งอะฮะปล่อยทิ้ง
ปล่อยทิ้งเสร็จ
แล้วนี้เราก็จะรู้ว่าตรงไหนรั่วใช่ไหมครับ
ท่อกลาง
ไม่ได้เก็บ
อ๋ออะไรสกปรกคือมันไม่ต้องรั่วแล้ว
นี่คนละงานกันคนละงานกันไม่ให้งานท่อรั่วตัวนี้
ของคนละงาน
งานเปลี่ยนคอมงานซ่อมตัน
อ๋องานซ่อมตัน
ซ่อมตันหรือไม่ก็คอมไหม้ตัวนี้เปลี่ยนคอม
เมาเลือด ไม่มี หมดแล้วไม่เหลือแล้ว เป็นตัวพ่น
อ่าเป็นตัวบอกตวง
เอาขวดมันจะได้มาลองกันไฟอ่ะ
ยังไม่เปิด
เข้าไปลึกๆก็ได้
เกมยังไม่ขึ้น
นี่ก็ ตัวนี้ไว้ก่อน ตั้งตัวนี้ นี่ก็ตั้งไว้สองร้อยแล้วตัวนี้ อันนี้พันพันกว่าเหลือในถังประมาณพันสี่ พันสี่ร้อยปอนด์ อันนี้ตั้งไว้สองร้อย แล้วเราปล่อยแล้วก็
ไม่เปิดวาล์วแล้วนะครับ
ค่อยๆปล่อยตัวนี้
ต้องต้องค่อยๆเปิดวาล์ว
ไม่ไม่ต้องปล่อยแรงตัวนี้ค่อยๆให้มันดันน้ำยาออกมา ปล่อยมาที่สี่สิบออกมาแล้ว
ช้าๆจะได้ล้างสะอาด
รั่ว สายรั่ว เป็นที่สายอะต้องเปลี่ยนสายใหม่ แล้วมันก็จะ น้ำยาก็จะออก
สกปรกออกมาดำใส่
ปกติน้ำยาจะใส
แล้วก็ ทำให้มันแห้งตัวนี้ แห้งก็คือ
เป่าอีกที
เอาตัวเนี้ย มาดันโดยตรงก็ได้เอากระบอกออกกระบอกหมดประโยชน์แล้วกระบอกแค่เอาน้ำยาเข้าไปเฉย นี่ถ้าจะเอาไล่ให้มันแห้งพัดจิ้งตัวนี้พัดจิ้งปุ๊บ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 
ไล่
เอาท่อท่อดำข้างบนมาใส่
ไล่อากาศได้ไหมครับ
ไล่ไล่ตัวที่มัน
ใส่แทนท่อเหลือง
เนี่ยที่เปลี่ยนให้มันออก
เอาท่อดำมาใส่แทนท่อเหลือง
แล้วก็มาเทดูว่า
นี่ เทดูว่า
แทนท่อเหลือง
มันใสยัง
อ๋อดำ
อันนี้ไม่ได้ไหม้จริงไงก็เลยอาจจะถ้าเป็นไหม้จริงก็จะสีก็จะเป็นเหมือนกับสีกาแฟเลยอะ ถ้าไหม้จริงอ่ะออกมาจนจนมันใสอ่ะล้าง
ต้องทำให้มันไหม้จริง
ล้างจนมันใสแต่เนี่ยจนท่อมจนน้ำมันใส
อันนี้ก็ถือว่า
เปิดวาล์วน้ำมัน
สกปรกนิดหน่อย
สกปรกนิดหน่อยเทียบกับอัน
งานแค่
อันใหม่อันใหม่ใสกว่าเยอะ
เชื่อม งานเชื่อมเฉย
เปิดวาล์วน้ำมัน
อัดเลยพี่เอามืออัดด้วย เอามืออุดด้วยเพราะว่า อุดเพื่อให้มันแห้งระบบมันแห้ง อ่ะปล่อยข้างไหนแล้ว ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
นะเห็นว่าเปิดน้ำเงินนั่นแหละเออ
เออผิดพลาดยังว่าอยู่ นี่ออกจากนี้
อ๋อมันจะพ่นเหลืองมันพุ่ง
อย่างนี้อุดไว้นี่ก่อน อุปกรณ์ เอฟ สิบเอ็ด ต้องไม่เหลือค้างอยู่
ต้องไม่เหลือค้างนะครับ โอ้ปล่อยแรงอยู่นะ
ไม่มีแล้ว